ครับ นักกีฬาสัมผัสไม้สัมผัสมือกัน สมแล้วเป็นผู้ชิงชนะเลิศ หมู่ที่แปดจะอยู่ฝั่งด้านทิศเหนือหมู่ที่เก้าอยู่ฝั่งด้านทิศใต้ กรรมการเช็คนักกีฬาพร้อมแล้วก็ปล่อยลูกฟุตบอลให้นักกีฬาลงนำการแข่งขันต่อไป มาบังคับมาหมู่ที่เก้าได้บอลผ่านบอลคืนมาแดงกลาง ยังพักบอลกันอยู่
เบอร์สิบเอ็ดแม่นบักกานบ่
หลุมตรงหนึ่งด้านของหมู่ที่แปด
เขาเป็นบ่าวแล้วเด้
หมู่ที่เก้าได้บอลหมู่ที่เก้าได้บอลผ่านบอลเข้ามาไม่ผ่านผู้ของหมู่ที่แปดแปดได้บอลเก้าได้บอล
โตยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
เคาะมาเบาๆเคาะไปเคาะมาจะเจาะทะลุ ให้ได้ว่ายังไงไอ้ลูกดอกของหมู่ที่แปดได้บอลไปแล้ว อ่า เบอร์เจ็ด หมู่ที่แปดได้ทุ่มทุ่มมา หมู่ที่เก้าโมงเสยไปลูกนี้เป็นลูกเตะมุมธงของหมู่ที่แปด เล่นเร็วจีเลยทีเดียว เอาบาเข้ามาลูกดอกได้บอล ไอ้ลูกดอกได้บอลแล้วมองหาช่องว่างที่จะไปแล้วงัดบอลเข้ามาให้กับ เพื่อนร่วมทีมหัวแก้วหัวแหวนของลูกน้อยทุบมา ทุบ มาบาเข้ามาหมู่ที่เก้าได้บอลคืนบอลมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแตะเข้ามาตบเข้าซ้ายมั่งขวามั่งเกี่ยวตัวมารับบอลหมู่ที่แปดกระชากออกจากเท้าลูกนี้แล้วผ่านบอลจะทะลุได้หรือเปล่าผ่านบอลมาหันลีหันขวา เอาไปกับกระโดดทุบ นั่น เอาแล้ว เอาแล้ว เบอร์ใดบักลาเฮ็ดบังหันหันหลังยกมือหันหลัง อ๋อ ไอ้ลูกก็เอาอีกแล้วเบอร์เจ็ด หัวแก้วหัวแหวนของท่านสอทอ เอาจนได้นะครับเข้าข้อไม่ได้ สกอร์ขึ้นแล้วหมู่ที่แปดนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ได้ขึ้นแล้วอ้าว ยังพอมีโอกาสยังพอมีทักทายแต่ไม่ตรงกรอบลูกนี้หลุดออกด้านทิศเหนือ มาอีกแล้วไปแล้วไล่มาอีกแล้วซ้าย ลูกนี้หลุดออกหรือเปล่าเป็นลูกหลุดออกไปลูกตั้งแต่จากหน้าประตูของหมู่ที่เก้า โยนมาจากของหมู่ที่แปด ว่าแล้วก็ผ่านบอลเลี้ยวจีมาเลยทีเดียวจุดผู้ขึ้นฟ้าสำหรับผู้เล่นของหมู่ที่แปดเอาโขกมาไม่ถูกบอลลูกนี้งัดข้ามมา ออกซ้ายมั่งขวามั่งหมู่ที่เก้าพยายามมาบอลลงพื้น ไล่มาสำหรับผู้เล่นของหมู่ที่เก้าออกซ้ายแล้วทีเดียวแล้วผ่านบอลมาไล่มาแล้ว ไล่มาแล้ว ไอ้เจ้าสับปะรดบอกว่าสับปะรดบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะมันไกลเหลือเกิน อ้าว อ้าว
เด้งหลอดดึงดึงดึงกระเด้งเข้าตายายปับบัดนึง
ถูกมา อยากปั๊มบอลกลับไปปั๊มบอลเข้ามากระชอกไปกระชอกมายังไม่ออกออกอีกครั้ง ยังเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่เก้าอยู่ ถูกมา โขกมาไปมาจะไปสับปะรดเลยอ้าวว่าแล้วไงสับปะรดมึง เอาแล้วเอาแล้วเกือบจะเป็นตะกอตีไข่แตกแล้วอ้าวหมู่ที่เก้าได้บอลหมู่ที่เก้าได้บอลผ่านบอลออกไปด้านทิศตะวันออก ไล่หมดขยี้แล้วทีเดียวผ่านบอลมา มา ลูกนี้หลุดออกจะเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่แปด ผ่านบอลมายังเก็บตกได้สำหรับผู้เล่นของหมู่ที่เก้าแปดได้บอลโยกมาโยกหน้าห้องบอลแล้วผ่านบอลจอดทะลุมาได้หรือเปล่าโยกเข้ามาแดนกลางแล้วทีเดียวโยกผ่านบอลโยกผ่านบอลเข้ามาจอดทะลุเข้ามา ผ่านบอลเข้ามาไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆตามช่องตามสเต็ปเนี่ยผ่านบอลมาไหลมาเอา ออกไปแล้วก็ผ่านบอลเข้ามาเลยถึงสนามเลยทีเดียวเข้ามาไม่แล้วมาเลยเดียวว่าไงเลยบอลไม่บอล ออกด้านทิศใต้ อายุขนาดนี้เรี่ยวแรงดีนะครับลูกหลานของเรา เยาวชน หมุนบอลตูมมาจากแบ็คหลังแล้วจะทำกับผู้เล่นของหมู่ที่เก้าได้บอลอ้าวแกมาจับบอลได้ครับหมู่ที่แปดคืนบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วผ่านบอลมายังเจาะทะลุไม่ได้อ้าว เจาะไปแล้วก็เจาะมาเจาะมาแล้วก็เจาะไป
ไปเลยกันไปกันไป
อ้าว เฮ้ยไปเลยไปลูกนี้หลุดออกหรือเปล่า ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของหมู่ที่เก้า ผมมาเอาบอลลงพื้น ยังอยู่ในการครอบครองของหมู่ที่เก้างัดบอลเข้ามาไปต่อทัพผู้เล่นของหมู่ที่แปดได้อ้าว ปั๊มกันไปปั๊มกันมาไงก็ระบาดหนึ่ง เอาอีกแล้ว
หนุ่มก็ได้
ขยับขยับมาอีกแล้วระยะทางการเดินทางของลูกฟุตบอลนี่ประมาณหกสิบหลา
เขาเตะตีนกัน
มาจากแดนของ หมู่ที่แปด เจ้าสับปะรด อ้าว พ่อแก้วแม่แก้วนำปกปักรักษาลูกด้วยว่าอย่างนั้นลูกอยากจะได้ถ้วยทอง อ่าอยากจะได้ถ้วยชนะเลิศไม่อยากได้ถ้วย รองว่างั้นเอาอยากได้หาเอาลูกเลย เอาแล้ว หมู่ที่เก้ายิงมาไม่ผ่านไม่ผ่านกระงอนเอา
โอ้ ย
เอา เอาแล้วเอาแล้วเล่นแล้วเล่นลิงแล้วเล่นลิงแล้วหมู่ที่แปดเล่นลิงแล้วไป ออกซ้ายเลยทีเดียวได้จังหวะออกซ้ายความหวังอยู่ที่ตัวท่านนักกีฬาผ่านมาจุด ผ่านมาหมู่ที่แปดยังจับบอลได้อีกผ่านบอลแล้วมา ออกมาเบาๆ หัวแก้วหัวแหวนของท่าน อดีตผู้ช่วยสมใจ
เออ
อาผ่านมาบวกมาหมู่ที่แปด ผ่านมายังปั๊มบอลกันอยู่ก้าวได้บอลก้าวได้บอลก้าวเอาตัวมารับมาแล้วผ่านบอลมาขวาแล้วออกขวาแล้วจะได้ผ่านบอลมาเอายังบดกระบี้กันอยู่ทิศทางเดิมอีกแล้วจุดเดิม อ้าวเป็นลูกตะกิดมาของหมู่ที่เก้าไปแล้วนะของหมู่ที่แปด เอาละทิศทางเดิมแล้วจุดเดิมด้วยนะครับ อ่า พี่น้องอย่ากระพริบตาแต่ มันจะยิงใต้ลมแค่นั้นเอง เอา หานบอลมาจากทะลุมาลูก ลูกนี้เป็นลูกตั้งแต่จากมุมธงของหมู่ที่เก้ายิงแดนของหมู่ที่แปด ตูมาสวยโอ้ทิ้งออกมาเบาๆเอาลูกลำเพิ่มหมู่ที่เก้าหันลีหันขวาจะขึ้นรถตัดไปเอาว่ายังไงเอาขึ้นมา
โอ้ย
อ้าวเจ้าสับปะรด
อาการเตะมาถึก
เจ้าสับปะรดไป ผ่านบอลออกมาสวยมากนะแม่ลูกนี้ไปยังไง บอกให้เพื่อนไล่แล้วผู้รักษาประตูวิ่งออกมารับบอลเอาไปได้อ้าว ส่งบอลไม่ขึ้นแล้วเจ็บตกหน้าอีกแล้วอ้าวว่ายังไงเอาลูกมาว่ายังไงอ้าว
ออกก่อนแล้วประตู
ยัง ลูกนี้เอาลูกมาตั้งในจุดที่กรรมการเบรกเกมบอกว่าลูกนี้ทำตะกอทันทีเถอะใครเมื่อไรจะแตกหาบอลมาหาได้จังหวะก็หมมาเป็นละลอกละลอกไอ้สับปะรดอ้าว โอ้ ไม่ธรรมดานะครับสับปะรดผ่านบอลมาสวยเลยทีเดียวไม่กับผู้ใดคนที่ก้าวก้าวได้บอลบอลเราพื้นออกขวามาเลยทีเดียวเร็วตีมาเลยเราบดจะได้ยิงไงปุ๊บอ้าวไล่ไป
ไปกัน กัน
ไล่ไป
กัน
ไล่ไป
เออ
หักข้อมาอ้าวคืนบอลมาไล่ไล่ออกขวาจุดไหนเดิมผ่านบอลมา
เออ เลยเตะบ่ละมือนี่
ชุด ชุด จึ๊บ
อืม
หลุดนี้ กรรมการ
บักการผู้เดียวหนึ่งมันจะไปสู่เขาอย่างใดนาย
หมู่ที่เก้าได้แตะลูกกินเปล่า ไม่ใช่ลูกคอนเนอร์นะครับ ผ่านบอลมา ไม่ผ่านพลของหมู่ที่แปดแต่ผ่านบอลมาให้ลูกรอลูกรอได้บอลแล้วผ่านบอลเดียวตัวมาแล้วบอลเร็วตีเลยทีเดียว
โอ้ย
วิ่งมาจะสกัดบอลให้ออกยังไม่ออกยังโดยการครอบครองของหมู่ที่แปดอยู่โยกแล้วโยกสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งโดนเสียบออกอีก ถูกมา หลุดออกเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่เก้า ถูกมาผ่านบอล ลูกนี้โดนสกัดออก ยังเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่แปด ถูกมา ลูกดาได้บอลแย่บอลมาเบาๆแย่บอลคืนไปกับเพื่อนร่วมทีมแล้วผ่านบอลเข้ามาอ้าวเรามาดูกันว่าจะแตะอีกอ๋อจะเพิ่มสกอร์ให้กับทีมตัวเองได้อีกหรือเปล่าสำหรับผู้เล่นของหมู่ที่แปดว่ายังไงคืนบอลมาให้ลูกรอได้บอลโยกแล้วโยกแล้วโจลีลาแล้วมองหาคู่ต่อสู้แล้วโยกมาโยกมาล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ขวาคืนบอลไปมาอ้าว หมู่แปดได้ทุ่มอีก หมู่แปดได้ทุ่มทุ่มโดนสเปียวผ่านบอลเข้ามาให้กับเพื่อนอยู่ได้บอล อ้าว กรรมการต้องชี้แจงบอกว่า เหยียดแขนไม่ตรงว่างั้นไม่ทำศีรษะผ่านมาบ้าเอา หมู่ที่เก้าได้บอล หมู่ที่เก้าได้บอลเอาตัวมารับบอลผ่านบอลมาจากตะลุมาไม่ยอมให้ผ่านสำหรับผู้เล่นของหมู่ที่แปดได้บอลมาแดนกลางเลยทีเดียวเอาตัวมาขวางบอลเอา ลูกนี้หมู่ที่แปดได้แตะลูกยิงเปล่า ผ่านบอลสวยนะครับลูกนี้ หลุดนี้หลุดออกด้านทิศใต้ เป็นลูกคอนเนอร์ในมุมตรงด้านทิศตะวันออกเอาลูกมาตั้ง ในจุดสามเหลี่ยมแล้วก็มองแล้ว ว่ามันจะเป็นสกอร์เพิ่มให้กับทีมตัวเองแล้วผ่านบอลมาแล้วมาถูก ไม่ตรงกรอบหลุดออกอีก อ่ามือแรงเก็บกลับบ้านกลับซองซะ ไปว่ากันไหมเอา โอ้กับบอลลงเพื่อนจะจบแล้วหมู่เก้าอาบอลมาด้านกลางแล้วจะได้ออกขวา อ้าว
การ
ออกขวาในกรุ๊ปได้ได้ สครับ ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมธงของหมู่ที่เก้า จะโยนมาทางของหมู่ที่แปด อยู่ในช่วงเวลาที่มีผ่านบอลมางัดบอลไม่ขึ้นยังเก็บตกได้อยู่ผ่านบอลเข้ามาเจาะทะลุเข้ามาหมู่ที่แปดได้บอลออกซ้ายเร็วตีมาเร็วตีเร็วออกซ้ายมาไล่บอลมาไล่มาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้วเอาแล้วจะพิวหรือเปล่าผ่านบอลเข้ามาเอาแล้วเพื่อน เบอร์เบอร์เจ็ด รูปรอหัวแก้วหัวแหวนของท่านสทนะครับ จะมองหาทิศทางแตะทำจะมาเพื่อเพื่อกับตัวเองได้อีกหรือเปล่า เรามาดูกัน ว่าแล้วขึ้นรถกลับไปชุดลูกนี้พลาดผ่านออก เออ หนึ่งวัตถุจักเกียมากันมาเข้าเจ้าบาท เอามาหนึ่งกะงะอยู่ อามา ไปไปบอล แปดแย่มาเบาๆแย่มาแย่มาเคาะมาตามช่องอ้าลูกนี้ลูกออกเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่แปด ทุ่มมาเบาๆให้กับเพื่อนเราเดียวเราผ่านบอลเข้ามาอ้าวยังบทจะยิงกันอยู่ระหว่างแปดกับเก้าผ่านบอลเข้ามาอ้าวไหลลักไก่แล้วตัวเล็กอ้าวยังเป็นลูกทุ่มของหมู่ที่แปดอยู่ ลงมา หายโอ้ยให้กับเพื่อนตดตดตรงตรงตรงเคาะบอลมา โอบลักไก่แล้วทีเดียวผ่านบอลมาหมู่ที่แปดยังจับบอลได้ผ่านบอลมาขวางมาเบาๆให้กับเบอร์ห้าสิบสามหมู่ที่แปดโอ้ จับบอลไปถูกลูกนี้มายังไง ไอ้หนู ลูกนี้เป็นลูกตั้งแต่จากมุมธงของหมู่ที่แปดอะไร อ้าว งัดบอลด้วยแล้วก็ผ่านบอลมาตามบอลโช เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาศีรษะเต็มๆแล้วเบอร์ไหนลูกเบอร์สิบหรือเปล่า มา เบอร์สิบเก้าอ๋อหัวแก้วหัวแหวนของอาอุ่น หอดบ่ได้เล่ง <laughs> เอา หมู่ที่เก้าก็เอาอยากได้หาเอาลูก ออกมาผ่านบอลถ่ายโอนให้กับเพื่อนเราผ่านบอลมาขอบอลมาเบา ก้าวได้บอลก้าวได้บอลงัดออกมาติดตามแล้วแปดได้บอลเอาตัวมาปักบอลแล้วผ่านบอลเข้ามา อย่าบอลมาเบาๆเออเออเออให้ลมจักเทียนะทอพท่าน อ่าลุกปะแปะ เออ น้อยก็ตัวหัวใจเขาบักข้าวอ้าวสู่บักลาสู่ตั้งบัวแล้วล่ะเอาหกหกมาก้าวได้บอลก้าวได้บอลเอาบอลลงพื้นมาจะขึ้นนกสับได้จะยิงสับปะนัดซะหน่อยอ่าผ่านบอลมาแปะหัวเจียวแล้วมามาไอ้สับปะนัดมันหลับหรือยังว่าอย่างนั้นเอายัง อ่าไล่บทมา ไล่บทมา ลำเลียงบอลอ้าวลำเลียงบอลขนาดเส้นผ่านบอลมาให้ตัวเล็กตัวเล็กมาผ่านบอลมาแดนกลางให้ไอ้ลูกปลาไอ้ตะพิวบางบอล ฮัลโหลปะโลตะปะโลไอ้อะอุนอะอุนอะอุนผ่านบอลมาขวางตะแหนมตัวใหญ่ตัวโยงนะครับผ่านบอลเข้ามาเพื่อเราเจอเราเคาะมาไม่ผ่านผลของหมู่ที่เก้าเคาะมาเบาๆหมู่ที่เก้าได้บอลบอลลงพื้นบอลเข้ามาเอ้าแพ้ได้บอลแพ้ได้บอลเดี๋ยวตัวมารับบอลจะขึ้นนกตะไคร้หรือเปล่าเฮ้อ เอา มา ลูกนี้ได้เตะลูกโทษ ระยะทางสี่สิบหลา มาจากแดนของหมู่ที่เก้า เอาละพ่อแก้วแม่แก้วปกปักรักษาลูกด้วยเถอะ โอ้ ยิงเอาเอาอีกมันไม่เข้าเอาอีกเอามองเก้าอ้าวถือก็มองเก้า เอาไหมเอาผ่านบอลมากระชอกไปกระชอกมากระชอกมาแล้วก็กระชอกไปเห็นท่าไม่ดีโขกนำทางเลยทีเดียวและแล้วสัญญาณให้กับนักกีฬาหมดเวลาทำการแข่งขันครึ่งแรกสกอร์นั้นอยู่แค่สองศูนย์ยังมีโอกาสยังมีเวลาลูกพักผ่อนกินน้ำกินท่าทีมทีมกันต่อค่อยว่า